ใจสุด เอฟซี นะ นึกว่าหมาหาย ไม่มาคืนนึงครับผม ว่าจะออกตามหา พอดีว่าคุณยายว่ามาถึงแล้วนะครับผม หมา <laughs> เกี่ยวว่าจ้อยเกี่ยวว่าเลยนู่น ฮะ เดี๋ยวหมดเนาะ นะครับผม นึกว่าเมื่อคืนนี้ไม่มานะครับ เอฟซี นะ ว่าขึ้นมายามบ่วงก็สิว่าสิไปนำหา ฮะ นี่ครับผม โอ้ นี่ครับเพิ่นบ่เห็นเมื่อคืนนี่ หม่องนอนเพิ่นนะครับนี่ หม่องนอนประจำเพิ่นนี่ครับผม เป็นไง ไปไสเมื่อคืนนี่ เฮ้ย ฮะ จ้อยอบแล้วว่านี่ ให้เข้าไลน์เมื่อคืนนี้ เจ้านอนไสเมื่อคืนนี่นะครับผม ผมเลยเครียดเมื่อกี้นี่ เอาขึ้นมาเดี๋ยวถ้าเพิ่นสิไปนำหา เพราะว่าเมื่อคืน เมื่อวานเนี่ยไปนำผมเมื่อวานนี่ ขุดแมงกุดจี่นำผมเมื่อวานครับนี่ ไอ้หม่องนอนประจำเพิ่น แล้วเป็นหลุมพุ่นนะ เฮ็ดดีตกใจเลย แสดงเลย เออ มามันไปเสียไปนำกันทีนะ ก็อย่าหาย เมื่อเช้าคุณยายเอิ้นใส่หม้อนึ่งนะครับผมนี่ นี่ดุกดิก นี่นะครับผม
บ่เห็นเนาะ
แต่โตกันใหญ่ครับผม มาอัปเดต แต่ก่อนน้อยๆ แต่ก่อนนะครับผม นี่ใหญ่แล้ว เป็นบ่าวแล้วนะครับผม ส่วนไอ้หมีมาทีหลังหมู่ครับผม เมื่อคืนนี้ตกใจนะครับผม ตกใจหมด คุณยายเอิ้นใส่หม้อนึ่งมื้อเช้านี่มาเลยวะ เป็นเคล็ดลับการเอิ้นหมาให้กลับเฮือนนะครับผม ใส่มาแต่โบราณโบราณนะพี่นะ เอิ้นใส่หม้อนึ่งฮ้อนๆ นะครับ เอิ้นใส่หม้อนึ่งเพิ่น นี่ ไปใส่เมื่อคืนนี่ นะ เห็นหน้าตาคือซีเรียสแท้นะฮะ โอ้ คิดหนักเลยมื้อเช้า เขาเครียดอยู่มื้อเช้านี่ อ๋อว่ะ เห็นบักหมีหายแล้ว หลุมหม่องนอนก็บ่เห็นมันแล้วบัดนี้วะนะครับ ปกติมันนอนหม่องนี้นะครับ เอาเลี้ยงกันไป เอฟซี นะ นี่เลยนะครับผม คือหมอนี่สิขยัน มันขยัน ขยัน ขยัน ขยันไปนำ บักดุกดิกก็ดุกดิกขยันกันนะครับ แต่ว่าไป คือถ้าไปตัวเดียวเลย คือสลับสลับกันไปนะครับ มันสิฮู้หน้าที่มันนะครับผม ถ้าหมอนี่ไปก็ อันนี้จอมเห่านี่ หมาน้องเบียร์นี่ เห่าทุกอย่างนี่ ใบไม้หล่นก็เห่า ถ้าหมอนี่ไปก็หมอสองตัวเพิ่นก็บ่ไปนะครับผม บ่ถืกกันนะครับ เออ โอเคนะครับผม ก็อยู่ดีกินดีครับ บ่ได้ไปไส เจอสูตรเด็ด เอิ้นใส่หม้อนึ่ง มาเลยครับเช้านี้นะครับ อันนี้หมอดิกนี่ หมอดิก หมอนี่ขยันคือกัน หมอนี่ ขยันไปนำเนาะ กลางคืนก็สิไปนำ นี่นะครับ ใหญ่เป็นบ่าวแล้วครับ เอฟซี นะ หมี ไอ้หมีมันจ่อย มีกินข้าวหลาย มันจ่อยครับ นี่ทรงมันบ่มามขึ้นในเบิ่งทรงส้มเลยนะครับผม อันนี้สเลนเดอร์หมาน้องเบียร์นี่ จอมเห่านี่ ดำๆ นี่ เห่าทุกอย่างนี่ เห่าเจ้าของ เออ <laughs> แท้บ่ <laughs> คือว่าเนาะ ถ้าบ่เห่ามันก็บ่แม่นนะครับผม แต่ว่ามันก็เห่า เห่าหนักจักหน่อยแหละ บ่เป็นหยังนะครับผม มี โอเค ผ่านเนาะ ตกใจหมด บ่มีนี่ โอเคนะครับผม เอฟซีนะ ก็อุตส่าห์ว่าจะขึ้นมาจะไปนำ ไปถามหานำเพื่อนบ้านว่าเห็นหมาอยู่บ่นะครับผม มาถึงก็สุดดีใจเอฟซีนะ ไอ้หมีมาแล้วนะครับผม มันยังไม่ตาย มันยังอยู่นะครับ เจอสูตรเด็ดคุณยายเข้าไป เออ เสียหมอหนึ่งนะครับ อ่ะ ขอบคุณครับผม การรับชม สวัสดีครับ